ส่วนตอนนี้น้องเมย์ฮะอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยครับน้องเมย์บอกว่ามีประสบการณ์ตรงเหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดนะฮะแถวย่านบางเขนฮะผ่านมาแค่ปีเดียวคุณผู้ฟังน้องเมย์บอกว่าเป็นเรื่องของเหรียญนะเรื่องเหรียญนี้เกี่ยวข้องกับน้องเมย์อย่างไรตอนนี้น้องเมย์อยู่กับเราในสายเรียบร้อยครับสวัสดีครับน้องเมย์
สวัสดีค่ะ
น้องเมย์ครับน้องเมย์ครับเรื่องนี้ย้อนไปเมื่อ1ปีฮะไม่นานเลยนะที่คอนโดชื่อคอนโดไม่ต้องพูดถึงเลยครับเอาเป็นคอนโดหนึ่งแถวย่านบางเขนกันละกันฮะเหตุการณ์ที่น้องเจอมานะฮะไอ้คำว่าเหรียญเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับน้องเมย์อย่างไรครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือ ปีที่แล้วเนี่ย ก่อนที่เมย์จะได้งานใหม่อะค่ะ
อืม
ขอเท้าความนิดนึงก็คือ
ได้ครับ
เมย์ก็จะเลิกงานดึกหน่อย
อืม
แล้ว ถึงคอนโดช่วงนั้นจำได้ก็คือประมาณตี
ครับ
1ค่ะ
อืม
ก็ขึ้นไปเก็บของอะไรเสร็จก็หิวก็เลยหน้าคอนโดจะมีเซเว่นแล้วก็จะมีร้าน
ครับ อืม
เขาเรียกว่าไงล่ะร้านขายข้าวไข่เจียวที่เป็นรถขับมานะคะซาเล้งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม ครับ
แล้วเมย์ก็จะลงมาซื้อข้าว
อืม
แต่ทีเนี้ย พอเมย์เดินมาถึงหน้าคอนโดเนี่ย
ครับ
เมย์ไม่เจอร้านข้าวเมย์ก็เลยตัดสินใจเดินไปเซเว่น
อืม ครับ
แต่ตอนที่เมย์เดินผ่านนะคะเมย์เห็นแล้วว่าตรงร้านข้าวเนี่ยมีเหรียญตกอยู่
อืม ครับ อืมอืม
คือตอนเด็กอะค่ะเมย์พ่อกับแม่เมย์จะสอนว่า
อืม
ถ้าเจอเหรียญตกอยู่ที่พื้นให้เก็บ
อืมอืม
ห้ามเดินข้าม
ครับ
เมย์ก็คิดไว้เขาเรียกว่าอะไรล่ะคะมันเป็นการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเมย์ก็จะเก็บเหรียญเสมอ
อืมครับ เออ
เหรียญเนี่ยมันอยู่บนฟุตบาทนะคะไม่ได้อยู่ที่ถนน
ครับ อืม
ถนนแบบถนนที่รถวิ่งอะค่ะ
ครับ
ตอนที่เมย์เดินลงไปเนี่ยเมย์
อืม
เดินผ่านร้านร้านไม่มีเมย์ก็เดินไปเซเว่นกลับมาคิดว่าอาจจะเก็บนะ
ครับ อืม อืม
พอซื้อของเสร็จปุ๊บเดินผ่านเราก็จะเก็บก็เลยเดินมากับแฟนก็บอกว่าเออเราจะเก็บเหรียญอันนี้ว่ะ
ครับ เออ ครับ
แม่เราสอนไว้
อืม
แฟนเป็นคนที่เขาเป็นคนที่สะอาดอะค่ะก็จะกลัว
ครับ อื ม
สกปรกเขาก็แบบ
ครับ
อย่าเก็บเลย แต่เมย์ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาคิดว่าอะไรอยู่นะคะ
เออ ครับ
แต่ในใจเมย์ก็คิดว่าเอ๊ะ เราเคยได้ยินว่าซื้อที่ทาง
อืม อืมๆ
เราเคยได้ยินมาแต่เราอ่ะไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไรแบบนั้นด้วยความที่
ครับ อ๋อ
เราแค่ไม่อยากเห็นเหรียญตกอยู่แล้วเราเดินข้ามไปข้ามมาแค่1 บาทอะค่ะ
ครับ ตอนนั้นเหรียญ เหรียญ1 บาท
ใช่แค่ 1 บาท
เหรียญเล็กนะเหรียญเล็กนะอืมครับอืม
ใช่ค่ะ เมย์ก็เก็บ
อืม
แล้วก็ฝากแฟนไว้แฟนก็เอาใส่กระเป๋ากางเกง
ครับ อืม
ก็ พอเดินขึ้นห้อง
ครับ
ก็แฟนก็เอาเหรียญค่ะวางไว้หน้าทีวีก็นั่งกินข้าว
อืม อืม ครับ
อะไรเสร็จก็ไม่ได้คิดอะไรอาบน้ำเสร็จ
อ๋อ
นอนดูทีวีกันหน้าโซฟา
ครับ อืม
แต่ตัวแฟนนะคะยังไม่หลับ
ครับ
เมย์ก็เผลอหลับไป
เออ
แล้วพอหลับไปมันไม่เหมือนหลับอะค่ะพี่
ครับ
เพราะว่านะพอเราเคลิ้มไปเนี่ย
อืมๆครับ
เรามันเหมือนฝันว่าเราเดินอยู่ตรงหน้าคอนโดเนี้ยที่เราเพิ่งเดินผ่านมาเนี่ย
อืม ครับ
แต่พอเราเดินลงไปอ่ะเราไปหยุดอยู่ตรงหน้าศาลพระภูมิของคอนโด
อืม
แล้วเราเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนมองเราอยู่
ครับ ลักษณะ
ใส่ กางเกงขาก๊วยสีดำ
อืม ครับ
เสื้อเหมือนคนจีนนะคะเสื้อกระดุมหน้า
อืม อืมๆ
แต่ไม่ใส่รองเท้า
ครับ
ค่ะลักษณะคล้ายๆคนจีน
อืม
เขามองเราตามเรา
ๆครับ
ตลอด ก็คือแบบเราเดินไปตรงไหนก็แพนหน้าตามไปเลยอะค่ะ
อื มๆๆๆครับครับ
แต่ในความรู้สึกอะมันเหมือนกึ่งฝันกับโดนผีอำ
เออ อื
เพราะว่าเราพยายามลืมตาอยู่ในห้องเราเห็นแฟนเรานั่งกดโทรนอนกดโทรศัพท์อยู่
มๆๆๆ ครับ เออ
อ่า แต่แล้วอยู่ดีๆอะค่ะ
ๆครับ
ในความรู้สึกหนึ่งเมย์ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเดินอยู่ข้างล่างคอนโด
อืม อื มๆ
ค่ะเมย์ก็เห็นคุณลุงคนเนี้ยเขามองเมย์อยู่คล้ายๆคนจีนแต่งตัวแบบ
ครับอืม
กางเกงดำนะคะสกปรกหน่อยดูซอมซ่อหน่อยค่ะ
อืม ครับ อืม
เมย์ก็แบบเอ๊ะเขามองอะไรนะ
ครับ
แล้ว อีกความรู้สึกหนึ่งอะค่ะพี่มันอาจจะดูเวอร์นะคะแต่มันคือสิ่งที่เราเห็นจริงๆ
เออๆครับ อืม
เราเห็นแฟนเนี่ยกดโทรศัพท์อยู่
อืม
แล้วเราก็อยู่ดีๆเราก็กระตุกขึ้นมา
หืออืม
กระตุกแล้วแฟนก็กระชากแขนเราขึ้นมาถามว่า
ครับ
เธอเป็นอะไร
เหรอ
ค่ะเมย์ก็เลยบอกว่า
เออ
เธอเราฝันว่าเราเดินอยู่หน้าคอนโดแล้วมีผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ อื มๆ
แก่ๆเราก็บอกลักษณะเขาแล้วก็บอกว่าเขามองเราอยู่นะ
ครับ เออ
มองมองตามเราตลอดเลยแต่งตัวแบบนี้ไม่ใส่รองเท้า
ครับ อืม
แฟนก็แบบ ไม่เป็นไรคิดมากหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
เมย์ก็ก็คงอย่างนั้นอ่ะหลับต่อเมย์ก็นอนต่อเพราะเมย์เพลียมากเขา
ครับ อืมๆๆ
แต่ด้วยความที่หนูแปลกใจตรงที่ว่า
ครับ
หนูตื่นขึ้นมาคือเขาถือโทรศัพท์อยู่เหมือนตอนที่เราเห็น
อื มๆๆๆครับ
อ่ะแล้วรอบสองเราก็เลยหลับต่อ
เออ
แต่หลับรอบนี้มัน เรากว่ามันจะหลับอะค่ะเราก็ยังได้ยินเสียงทีวีอยู่นะคะ
อา อืมๆๆ
อยู่ดีก็เคลิ้มไปอีก
ครับ
ก็รู้สึกว่าตัวเองไปยืนอยู่หน้าคอนโดอีก
หือ
ค่ะ มันก็ยังกลับไปที่เดิมก็คือเราเดินไปหน้าคอนโด
เหรอ เฮ้ยเออ
แล้ว ค่ะแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้าทำไมมันเป็นถึงเป็นภาพเดิมวะ
อา
คือถามตัวเองแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เมย์ก็เห็นคุณลุงคนเนี้ยเขายืนอยู่ที่เดิมอีก
เออ ครับ
แล้วเขาก็แบมือ
อืม
ใส่เมย์แต่
ครับ
พูดอะไรไม่รู้เป็นภาษาจีน
อืม
ค่ะดังมากอยู่ในหัว
ครับ เหรอ
หนูเนี่ยดังมากๆพูดเป็นภาษาจีนอะไรสักอย่างแบบเหมือนสวดอะไรไม่รู้ค่ะแต่เป็นภาษาจีน
เออ อาๆครับ
แล้วก็แบมือแล้วก็ หันตามเมย์
เออ
คือในความรู้สึกอะค่ะเหมือนเมย์กำลังจะเดินออกไปหน้าประตูคอนโดหน้าทางเดินนะคะ
ครับ อื มๆๆ
แล้วเมย์ก็แบบเฮ้ยอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นกับเราวะแล้วเหมือนเมย์พยายามลืมตา
เออๆครับ เออ
มันเหมือนโดนผีอำอะค่ะพี่มันก็เป็นครั้งแรกที่หนูเคยเจอเนาะ
ครับ อ๋อเหรอ
แล้วหนูก็พยายามลืมตาเอ้าหนูก็เห็นว่าแฟนหนูอะ
เออ
นั่งอยู่
อืม
ข้างๆเหมือนเดิมกดโทรศัพท์เหมือนเดิม
เออ เออ
เมย์ก็พยายามทีเนี้ยเราพยายามจะขืนตัวเองว่าเฮ้ยกูจะต้องออกจากไอ้มุมไอ้โลกแบบนี้ให้ได้ละ
ครับ อืมๆๆ
ค่ะก็พยายามกระตุกกระตุกแล้วเราก็ได้ยินคุณลุงคนเนี้ยเขาสวดอะไรไม่รู้อะค่ะ
ครับ เออ
สวด พูดภาษาจีนนะคะพี่แต่พูดอะไรไม่รู้แหละ
เออๆครับ
แล้วเขาก็ ในภาพเราอะเห็นเขาแบมืออยู่แล้วก็
อืม
ยื่นมือแบบมาหาเราอะแต่เขาก็ยืนอยู่ที่เดิมนะคะเหมือนเขาเดินไปไหนไม่ได้
อา เออ ครับ
แล้วอยู่ดีเมย์ก็กระตุกขึ้นมาแบบกึกแล้วก็บอกว่าเธอเราเจออีกแล้วอะ
อืมอืม
เราเจอคุณลุงคนนี้อีกแล้วแต่เขาแบมือ
เออ เออ
แล้วประโยคแรกที่แฟนพูดก็คือ เหรียญหรือเปล่า
เอ๊ยครับ
คือเมย์พูดตอนนี้เมย์ขนลุกมากเพราะว่ามันน่ากลัว
เออขนลุกๆอืม
มันเมย์กลัวจริงๆนะเวลานั้นอะ
ครับ อืม
แล้วบอกเหรียญหรือเปล่าเมย์ก็เลยแบบเธอเราไม่แน่ใจแต่เรารู้สึกว่าอาจจะใช่
ครับ อืม ครับ
แล้วอยู่ดีๆแฟนก็ไปรวบเหรียญหมดเลยซึ่ง
อา
เกือบร้อยอะค่ะ
อะฮะครับ
เอาไปวางไว้หน้าประตูห้อง
ไปวางไว้หน้าประตูห้องคอนโดถูกไหม
ใช่
อาครับ
ใช่ค่ะ คือเมย์บอกเขาว่าเอาไปวางไว้ที่เดิมได้ไหมแต่ณเวลานั้นน่ะที่เรามองเวลาประมาณตี
อืม ครับ
4ได้แล้ว
จะเช้าแล้ว
เกือบใช่ค่ะ
อืม
แล้วแฟนบอกว่าเอาไว้ตรงนี้แหละ
ครับ
ก็รวบไปหมดเลยวางไว้หน้าประตูห้องแล้วก็นั่งคุยกันแบบเราฝันแบบนี้แบบนี้แต่มันไม่เหมือนฝัน
อ๋อ ครับ อืม
เพราะเราลืมตามาเราเห็นเธอกดโทรศัพท์เหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้เลย
ครับ เออ
เขาก็แบบ เออโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
ตื่นเช้ามาเราก็ไปวัด
เออ ครับ
ไปทำบุญค่ะ
อืม
ก็เลยมันก็เลยเป็นประสบการณ์ที่เมย์คิดว่าโอเคต่อไปนี้เราจะไม่เก็บเหรียญอีก
อืม ครับ
แต่ว่าหลังจากที่เราเอาเหรียญไปวางแล้วนอนก็ปกติมากนะคะพี่
เออ ครับ อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ มันก็พูดยากนะคะ
เออ เฮ้ยอันนี้พูดยากน้องเมย์ว่าฟังผมเข้าใจน้องเลยนะคือผมอะระหว่างที่ฟังแล้วผมขนลุกน้องเมย์ขนลุกก็คือผมอะมีทฤษฎีอย่างนึงก็คือคนเรามันจะฝัน
ค่ะ
ซ้ำเรื่องเดิมได้จริงหรือเอาคำนี้ก่อนนะขณะที่สมมุติว่าเรานอนพี่ใช้คำว่าอะจะอยู่ในภวังค์กึ่งหลับกึ่งตื่นหรือว่าจะอยู่ในความฝันแล้วก็ตามแต่นะไอความรู้สึกเนี่ยที่มันมีความก้ำกึ่งระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องฝันเนี่ยนะครับปกติพี่บอกเองก็มีนะบางทีเราฝันสนุกสนุกนึกออกป่ะฝันสนุกสนุกแบบฝันก็สนุกเลยแล้วตื่นไปเข้าห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเข้าน้ำเสร็จกลับมาขอฝันเรื่องเดิมได้ไหมอ่ะมันสนุกมากเลยแต่มันก็ไม่ฝันเรื่องเดิมฉะนั้นสิ่งที่น้องเมย์เล่าให้พี่ป๋องฟังและทุกคนฟังคือน้องกำลังฝันเรื่องเดิมเรื่องเดิมนะซึ่งโอกาสที่มันจะฝันเรื่องเดิมหลังจากที่ฝันรอบแรกรอบสองมันควรจะไปเรื่องอื่นละ
อืมค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันไม่ควรกลับมาเรื่องเดิมณสถานที่เดิมคนคนเดิมที่บอกมันอาแปะนะ
ใช่ค่ะ
โอกาสเนี้ยพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยากมากแล้วพอน้องตื่นมาก็เห็นแฟนเล่นโทรศัพท์อยู่แบบเนี้ยมันอยู่ในภวังค์ใช่ไหมมันอยู่ในอารมณ์แบบกึ่งหลับกึ่งตื่นไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเรามีสติ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เต็มร้อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ความรู้สึกแบบนี้ไอ้การฝันที่มันเป็นฝันซ้ำเรื่องเดิมในห้วงเวลาที่มันอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้มันยากมากนะน้องเมย์
ค่ะ
มันยากมากนะ
คือ ที่แฟน
ครับ
เมย์เชื่อเพราะว่าเมย์กระตุกแขน
อืม ครับ
แล้วรอบสองเนี่ยเขาบอกว่า
เออ
เขาเห็นเรากระตุกแขนสองรอบพอรอบที่สองเขาเลยกระชากขึ้นมา
ครับ อืมครับ
กระชากขึ้นมาแต่เมย์ก็ยังเห็นว่าเขาว่าถือโทรศัพท์อยู่เมย์ก็เลยบอกว่า
เออ
เมื่อกี้เราเห็นเธอนั่งเล่นโทรศัพท์แบบนี้เลย
ครับ อืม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 
เขาก็แบบ
ครับ
เลยคิดว่าแบบอ่ะคิดว่าใช่แล้ว เมย์ก็เลยไปทำบุญกันตอนเช้า
เออ ครับ เออ
เนี่ยแหละค่ะก็ เลยคิดมาตั้งแต่ว่าเออต่อไปนี้จะไม่เก็บเหรียญที่พื้นอีกแล้ว
เออ ครับเดี๋ยวนะฮะผมเอาเรื่องนี้เป็นประเด็นดีกว่าในห้องสตรีมมิ่งหน่อยดีกว่าว่าฟังนะในห้องสตรีมมิ่งของช่อง The Shock ของเราทาง YouTube เนอะนะทางช่อง The Shock เรานะฮะผมถามหน่อยตอนนี้ในห้องสตรีมมิ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณเก็บเหรียญได้ คุณจะเก็บหรือไม่เก็บสมมุตินะฮะสมมุติว่าถ้าคุณเจอเหรียญหล่นอยู่กับพื้นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวต้องแชร์กันดูผมอยากจะดูคอมเมนต์ความเห็นของน้องๆแฟนรายการดูว่าเขาเก็บหรือไม่เก็บนะถ้าคุณเจอเหรียญหล่นอยู่กับพื้นจะเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ไม่รู้คุณจะเก็บหรือไม่เก็บนะฮะน้องเมย์เลือกที่จะเก็บแล้วเจอเหตุการณ์นี้ขณะถ้าน้องเมย์ถามพี่ป๋องนะฮะว่าพี่ป๋องเก็บไหมพี่เก็บครับ
ค่ะ
เหตุผลที่พี่เก็บเนี่ยเพราะว่าคือเหรียญน่ะมีรูปของพระเจ้าอยู่หัวอยู่ครับ
ค่ะ ใช่
พี่ก็เลยเก็บแต่ว่า
ค่ะนี่คือแม่สอนมาเลย
มันก็ถูกสอนมาเนอะพี่ก็คงถูกสอนมาไม่ต่างจากน้องเมย์ว่าฟังคือผมรู้สึกว่ามันจะมีคำพูดอยู่ประมาณนี้ฮะว่าบางทีเจอเหรียญเขาแล้วก็ทิ้งลาภเล็กเพื่อจะไปเอาลาภใหญ่ เคยได้ยินไหม
อืม
ที่เหมือนว่าถ้าเจอเหรียญสมมติเจอเหรียญบาทเจอเหรียญ5เจอเหรียญ10นะอย่าไปเก็บนะฮะเดี๋ยวข้ามไปเดี๋ยวเราจะไปเจอลาภที่ใหญ่กว่านี้ จะไปเจอลาภก้อนใหญ่กว่านี้อ่ะบางคนเชื่อแบบนี้ก็จะไม่เก็บนะครับขณะที่พี่เองอ่ะพี่ก็เคยได้ยินมาแบบนี้นะว่าเอ้ยข้ามลาภเล็กเพื่อไปเอาลาภก้อนใหญ่นะหรือเฮ้ยเก็บเถอะเพราะว่าเหรียญเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีรูปของพระเจ้าอยู่หัวอยู่อะครับพี่ป๋องก็จะเก็บเนาะนะแต่เก็บมาเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่จะไปหยอดใส่ตู้บริจาค
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ใส่ตู้บริจาคเวลาที่ป๋องไปอยู่เขาเรียก ไปเติมน้ำมันแวะปั๊มอ่ะบางปั๊มก็จะมีไอ้ตู้รับบริจาคกล่องรับบริจาคอะครับพี่ก็จะไปหยอดเลยแบบเนี้ยก็ถือว่าเรามาทำทานก็แล้วกันก็เก็บฮะแต่คราวนี้เนี่ยมันก็จะเกิดประเด็นว่าตรงเก็บไม่เก็บเก็บไม่เก็บเก็บแล้วดีไม่ดีเก็บแล้วเจอเหตุการณ์แบบน้องเมย์หรือเปล่าก็เลยจะถามในห้องสตรีมมิ่งหน่อยก็แล้วกันว่าถ้าเป็นน้องๆที่ฟังอยู่ตอนนี้นะลองส่งมาหน่อยว่าน้องเก็บหรือไม่เก็บนะฮะเพราะว่าอย่างที่น้องเมย์บอกว่าฟังว่าบางทีเหรียญเหล่านี้มันคือเหรียญที่เขาโปรยทาน
ใช่ค่ะใช่
เหรียญที่โปรยทานเหมือนที่น้องเมย์พูดเลยว่าฟังเวลาที่เขาจะไปเหมือนกับไปเก็บดวงวิญญาณของคนที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุนะครับบางทีญาติอ่ะเขาจะเอาเหรียญแล้วโปรยใช่ไหมน้องเมย์โปรยเพื่อจะเป็นเหมือนกับเปิดทางให้ดวงวิญญาณอ่ะตามเหรียญมาอะไรแบบเนี้ยตามเหมือนเป็นการซื้อที่ซื้อทางเปิดทางให้ดวงวิญญาณเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งได้อย่างสะดวกอะไรแบบเนี้ยครับก็เป็นความเชื่อนะไม่รู้ใครเป็นคนคิดนะครับแต่ถามพี่อ่ะพี่ก็คงเก็บอ่ะน้องเมย์ก็เก็บเหมือนกันแล้วน้องเมย์เหมือนแบบจะอยู่ในภวังค์กึ่งฝันกึ่งจริงเหมือนผีอำมันก็เป็นได้ทุกอย่างเลยนะแต่คราวนี้เหรียญที่น้องได้มาเนี่ยที่น้องบอกว่าน้องวางไว้ตรงทีวีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแฟนรวบด้วยก่อนนะมันเก็บมาหนึ่งเหรียญแล้วน้องเอาเหรียญนี้ไปรวมกับเหรียญอื่นเหรอ
ก็มันในกระเป๋ากางเกงมันมีเหรียญอื่นอยู่อะค่ะ
อ๋อก็เอาเหรียญทั้งหมดที่มีเนี่ย
เขาก็เอาวางหมดเลยใช่ค่ะ
ไปวางไว้ตรงหน้าห้องคอนโดก็คือวางไว้ตรงหน้าห้อง
ใช่ค่ะ หน้าประตูเลยค่ะ
หน้าประตูเลยวางกองไว้เลยเหรอฮะ
กองไว้เลยค่ะ
เอาเหรอ
เปิดประตูมาเช้ามาหายไปแล้วน่าจะแม่บ้านเอาไป
อะไรอ่ะใครจะเก็บไปไม่รู้ละแต่ว่าเหรียญที่มากองไว้เนี่ยจำได้ไหมครับตอนนั้นมากองไว้เยอะไหมเป็นจำนวนเงินสักกี่บาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เยอะค่ะ ประมาณ50-60 บาทอะค่ะเหรียญบาทใช่ค่ะเหรียญบาทเยอะมาก
ก็วางไว้ตรงนั้นแหละ มีเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ไม่รู้ก็หลายก็เป็นจำนวนหลายสิบบาทก็วางไว้เช้ามาก็เหรียญก็ไม่อยู่แล้วก็เดาว่าแม่บ้านอาจจะเก็บไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่อยู่แล้ว
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องก็ไปทำบุญ
ทำบุญค่ะ
น้องไปทำบุญและหลังจากนั้นน้องก็ไม่ได้ฝันอะไรอีกเลย
ไม่เจอเลยค่ะ
เอออ่ะฮะคราวนี้บอกแต่อะไรครับ
แต่ จะจำได้ว่า <laughs> พระเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่าเหรียญนั้นอาจจะเป็น ร้านค้าซื้อที่ทางบางร้านเนี่ยเขาจะมีความเชื่อ
อ๋อ อ๋อ
เหมือนว่าเราบางทีเราไปนอนโรงแรมแล้วเราต้องเอาเหรียญวางไว้บน
ครับ อืม
ขอบเตียงขอบตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพระบอกว่าก็อาจจะเป็นการซื้อทางของเขา
ครับ อืมอืมอืม ครับ อืมอ่าถ้างั้นพี่ป๋องถามว่าในความรู้สึกของน้องเมย์นะ จริงไม่จริงถูกไม่ถูกไม่เป็นไรเอาความรู้สึกว่าคิดว่าในความฝันผู้ชายคนนี้ที่เรียกว่าลุงตาแปะนะคิดว่าเขาเป็นใคร
ค่ะ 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 เมย์คิดว่าเป็นสัมภเวสีนะคะ
อืมครับ
เพราะเขาดูสกปรกมากมอมแมมมากไม่ใส่รองเท้า
อืมอืมอืมครับ อืม
แต่ในความรู้สึกเมย์เหมือนเขาเดินเข้ามา
ครับ อืม
มากกว่านั้นไม่ได้เพราะยืนตรง
ครับ
ศาลพระภูมิของคอนโดเลยค่ะ
อืมอืม ครับ
ยืนตรงกันเป๊ะๆเลยค่ะแต่ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นนะคะแต่คือแบบตรงกันเลยอะค่ะ
อืม อืม ครับ เออแต่เหมือนเขาขึ้น
เป็นทางเข้าคอนโดพอดี
เหมือนเขาขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ตอน
อ๋อครับ
ที่เขาพูดภาษาจีนคือดังมากอยู่ในหัวหนูแบบโอ้พูดอะไรแบบ
อืม ครับ แต่ไม่รู้ว่า
พูดจนเรา
ความหมายคืออะไรยังไงไม่รู้
ใช่ค่ะ ฟังไม่รู้เรื่องค่ะ
อ๋อนั่นเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกของน้องเมย์หรือเปล่าครับที่เจอเหตุการณ์ที่มันลึกลับลี้ลับแบบนี้
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งเดียวไหม
ที่รู้สึก ครั้งเดียวค่ะที่รู้สึกเข็ดและจะไม่เก็บเหรียญอีกคือหนูเก็บมาเนี่ยจนอายุ26
เหรอ อืม
เนี่ยตอนนี้เพิ่งจะเลิกเก็บหลังจากที่เจอประสบการณ์นี้
ครับ ครับ แล้วไม่เก็บอีกเลย
ไม่เก็บอีกเลยค่ะ
เออ สมมุติวันนี้พี่ป๋องถามเล่นๆพรุ่งนี้ออกจากบ้านไปเจอเหรียญหล่นกับพื้นเก็บไม่เก็บ
ไม่เก็บค่ะ
แล้วสิ่ง
แล้วเคยเกือบจะเก็บเหรียญ10
อืมครับ
แฟนกระตุกมือ
เออ
อย่าเก็บ
ครับอะฮะ
หลังจากที่เจอเหตุการณ์นี้ก็ไปวัดแล้วก็
ครับ
หลวงพ่อให้กระจกแปดทิศมาแปะมาเอาอะไรมาให้ในห้องอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ อืมครับเออแล้วที่ผู้ใหญ่สอนมาว่าให้เจอเหรียญแล้วเก็บอะไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาเลยค่ะก็ต้องก็ไปเล่าให้แม่ฟังให้พ่อฟังทุกคน
ไม่เอาแล้ว ครับเออ แม่ว่าไงพ่อว่าไง
ก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ที่เขาซื้อที่ซื้อทางไว้เวลาแบบซื้อขายของจะได้ขายดีไม่ทับที่ใครหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ อื มๆๆๆครับ
<laughs> ค่ะ
โอเคได้เลยน้องเมย์ไงขอบคุณมากกับประสบการณ์เรื่องเหรียญ
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับขอบคุณมากน้องเมย์ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อะฮะ